สวัสดีครับชาว biker ทุกคนนะสวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP นะครับกลับมาพบกับผมคืนนี้ดึกนิดนึงนะครับแล้วก็ขอ บอกกันไว้ก่อนนะฮะว่าคลิปนี้จะเป็นในรูปแบบของคล้ายๆการไลฟ์สดนะฮะผมจะไม่มีรูปภาพไม่มีอะไรมาแทรกเหมือนกับคลิปรายการปกติที่ลงทุกวันเพราะว่าตัดต่อไม่ทันจริงๆนะครับแต่แน่นอนนะครับว่าสิ่งนั้นผมเชื่อว่าเพื่อนๆคนที่รัก MotoGP จริงๆเนี่ยหลายๆคนก็คงจะมองผ่านมองข้ามไปแล้วล่ะเราคงมาเสพ ถึงเนื้อหานะที่ผมนำมาบอกมาเล่าเรื่องของข้อมูลข่าวสารมากกว่าใช่ไหมครับอาจจะไม่ต้องไปให้ความสำคัญตรงเรื่องของภาพของอะไร ซะทีเดียวเลยนะฮะอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยกลับมาเจอคลิปแบบปกติแล้วกันในวันนี้มาแบบเฉพาะกิจนะฮะสำหรับการแข่งขัน MotoGP ในวันนี้ก็เป็นรอบซ้อมนะครับ เอฟ พี หนึ่ง เอฟ พี สอง เสร็จสิ้นกันไปที่โปรตุเกสนะฮะเป็นสนามที่เรียกว่าหลายคนเฝ้ารอนะฮะมันเป็นสนามที่ไม่เคยแข่ง MotoGP ในในรอบนานมากแล้วล่ะแล้วก็นักแข่งที่อยู่ในปัจจุบันนี้ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบอะไรกันหรอกนะครับในส่วนของข้อมูลของอะไรก็แล้วแต่ ดังนั้น จึงมีการปรับเวลาให้มันยืดยาวออกไปอีกนะครับในการซ้อม ทั้งสามรอบนั่นแหละในพรุ่งนี้ด้วยนะฮะเดี๋ยววันนี้ก็จะเพิ่มเข้าไปก็คือรอบละประมาณครึ่งชั่วโมงเพื่อที่จะให้นักแข่งได้ เอ่อเรียกว่าเก็บข้อมูลเต็มที่ได้ปรับเนื้อปรับตัวนะฮะในสนามน้องใหม่ตรงนี้ จริงๆสนามนี้มันเป็นสนามปิดท้ายเนี่ยทุกคนว่ามันสำคัญอย่างไรกันบ้างนะฮะ ความสำคัญของมันแน่นอนว่าอาจจะได้แชมป์โลกไปแล้วนะครับแต่ผมเชื่อว่านักแข่งทุกคนเลยแหละย้ำมาทุกคนในตอนนี้ ก็อยากจะมีสถิติที่มันสวยหรูให้กับตัวเองอยู่แล้วนะครับในในสนามปิดท้ายของฤดูกาลนี้มันจะมีหลายโมเมนต์นะทุกคน คือบางคนเนี่ยนี่คือสนามสุดท้ายจริงๆในชีวิตการเป็นนักแข่งของ MotoGP ของพวกเขา อาจจะเป็น ติโตราบัตอ่านี่น่าน่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใครอีกคนหนึ่งโดวิโซโซ อันนี้ก็เราไม่ทราบอนาคตแต่ปีหน้าเนี่ยเขาไม่มีพื้นที่ให้อยู่แล้วไง อีกคนหนึ่งก็คือแคลคัสโรนะฮะ อันนี้ก็แน่นอนว่าเขาจะไปอยู่ในบทบาทของ test rider แต่ก็อาจจะได้ลง wild card อยู่นะฮะแต่แต่ถ้าถามว่าเป็นนักแข่ง MotoGP แบบเต็มฤดูกาลนี่ก็คือปีสุดท้ายเห็นไหมฮะ แล้วก็เป็นในส่วนของนักแข่งที่อาจจะ เรียกว่าอยากจะทิ้งทวนในสังกัดเดิมต้นสังกัดเดิมหลายคนนะอย่างรอสซี่อย่าง ใครคนหนึ่งเปทูชี่อย่างนี้นะฮะโอ้หลาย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 คนที่ไม่ได้กล่าวถึง ก็อยากจะมีความทรงจำดีๆในการปิดท้ายแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสนามนี้มันเป็น ผมไม่รู้นะว่าจะต้องใช้แข่งขันอีกหรือเปล่าในอนาคต ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมันถูกบรรจุไว้ใน MotoGP ก็จริงแต่มันเป็นสนามสำรอง ก็คือมีกรณีที่อาจจะมีอะไรฉุกเฉินขึ้นมาเนี่ยนะฮะ จากกรณีใดก็แล้วแต่ สนามหลักๆอาจจะไม่ได้แข่งหรืออะไรก็ว่ากันไปเนี่ยก็จะเอารายชื่อของสนามสำรอง ซึ่งแน่นอนว่าปอร์ติเมาเซอร์กิตเนี่ยก็อยู่ในนั้น ไปใช้แข่งทดแทน อย่างในฤดูกาลนี้ตอนแรกก็ไม่มีเห็นไหมฮะ พอมันไม่มีปุ๊บเนี่ยมันมันจะมีแค่สิบสามสนามเนี่ยตอนแรกสิบสามสนามเนี่ย เขาก็อาจจะมองว่าเอ๊ะมันมันน้อยไปหรือเปล่า เวลามันก็ยังพอมีอยู่นะ งั้นก็เพิ่มสนามสำรอง ไว้นะฮะเอาเพิ่มขึ้นมาสักหนึ่งก็เลยกลายเป็นว่าไปดึงเอาเอาสนามปอร์ติเมาแห่งนี้เนี่ยมา ดังนั้นถ้าเกิดว่าแข่งขันกันเสร็จสิ้นภายในปีนี้ถ้าสมมติว่าปีหน้ามันไม่มีอะไรหมายถึงว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยยังไม่มีผลกระทบเหมือนปีนี้นะ แล้วก็ปีต่อๆไปด้วย เราก็ไม่ทราบได้นะครับว่า MotoGP จะเกิดขึ้นที่นี่อีกเมื่อไหร่ ดังนั้นใครที่ทำผลงานได้ดีหรือแม้กระทั่งคว้าแชมป์ได้เนี่ย มันย่อมส่งผลถึง เขาเรียกว่าความภาคภูมิใจนะว่าเฮ้ย ครั้งหนึ่งเราเคยมาชนะที่นี่แล้ว ไม่รู้ว่าจะได้แข่งที่นี่หรือเปล่าอาจจะถูกพูดถึงอาจจะอะไรก็ว่ากันไปพอสมควรอยู่นี่เองฮะมันมันเลยเลยทำให้นักแข่งหลายๆคนไม่เว้นแม้กระทั่งจวนเมียนะฮะคนที่คว้าแชมป์โลกไปแล้วเนี่ยเขาก็ยังอยากจะได้สถิติที่มันสวยสดงดงามที่นี่ หรือแม้กระทั่งคนที่ชนะไปหลายครั้งแล้วเนี่ยฮะอย่างแฟบเอออย่างแฟรงกี้เอออย่างเงี้ยนะคนที่ชนะสองครั้งขึ้นไปเนี่ย ก็อยากจะเก็บชัยชนะให้ได้มากสุดถึงแม้เขาจะไม่ได้เป็นแชมป์โลกแต่ก็ได้ชื่อว่า ในฤดูกาล สองพันยี่สิบ นี่เขาชนะมากกว่าใครนะจำนวนสนามอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยมีความพิเศษหลายสิ่งหลายอย่างใช่ไหมฮะ อ่ะผมก็เกริ่นนำมาหลายอย่างนะครับอาจจะไม่ได้พูดถึงเรื่องการซ้อมในวันแรกซะทีเดียวเลยนะฮะเพราะว่าผมเข้าใจว่าเวลาที่กดมาในวันนี้เนี่ย มันยังไม่ปลอดภัยหรอกนะฮะ แต่เราได้เห็นตัวเลขเวลามันบ่งบอกถึง การที่นักแข่งยังยังไม่สามารถที่จะปรับเนื้อปรับตัวได้สักเท่าไหร่ผมเข้าใจว่าเวลาน่าจะโดนกดลงไปมากกว่านี้นะฮะ เวลาที่กดมาใน เอฟ พี หนึ่ง กับ เอฟ พี สอง มันก็จะห่างกันประมาณประมาณ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหก วินาทีนะครับโดนขยับเข้าไปเนี่ย คนแรกที่กดมาดีที่สุดในรอบแรกก็คือมิเกล ริเวล่านะครับเด็กถิ่นนะฮะ นักบิดเจ้าถิ่นจาก เค ที เอ็ม Tech ทรี โอริเวล่าก็กดมา หนึ่งสี่ศูนย์ ออกกลางๆเนี่ยอันนั้นคือเร็วสุดนะฮะ แล้วกลายเป็นว่าพอขึ้นมาในรอบ เอฟ พี สอง เวลาของเขาเนี่ยไม่พอที่จะทำให้เขาติดหนึ่งในสิบด้วยซ้ำ เวลามันกระโดด นะฮะกระโดดลงมาอีกประมาณ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหก วินาที คราวนี้กลายเป็นโยฮันซาโก้นะฮะ กลายเป็นโยฮันซาโก้กลายเป็นมาวิกวินยาเลสที่ทำเวลามาได้ดีกลายเป็นอเล็กเอสปาการโรของอาปิเรียกลายเป็นแฟบเป็นจอห์นเมีย นะฮะ ทีนี้เราลองมาไล่เรียงดู สิบ คันที่เข้ามาแล้วอยู่ในว่าที่นะฮะว่าที่ คิว สอง ซึ่งผมก็มองว่ามันมันไม่ชัวร์หรอก อาจจะมีมาเพิ่มมาเสริมอีกก็ได้ อาจจะ สามสี่ คนในนี้จะหลุดไปก็ได้นะฮะ แน่นอนนะครับว่าซาโก้ดูคตินี่มาดีนะครับ แล้วก็ตามด้วยมาริวินยาเลส ซึ่งน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งว่าท็อปกันเหมือนตั้งอกตั้งใจจริงๆนะฮะใน race นี้เพราะว่า รอบหนึ่งรอบสองเนี่ย ยืน top three ได้ตลอดนะครับ ในดูคติเนี่ยมาดีทั้ง สาม คันเลยนะครับ ติด top สิบ ได้ก็คือทั้งซาโก้ทั้งแจ็คมิลเลอร์แล้วก็ทั้ง โดวิโซโซอ่ะวันนี้รอบนี้มาแล้วนะฮะโดวิโซโซใครถามหา แล้วก็ซูซูกิซูซูกิเนี่ยหลุดมาคันเดียวนะครับ คือจอห์นเมียอเล็กซ์ลินรู้สึกว่าจะไป ไปพลาดพลาดล้มไปแต่นักแข่งก็ไม่ได้บาดเจ็บอะไรนะฮะ แล้วก็ Yamaha Yamaha หลุดมาทั้ง สาม คนเลยนะฮะมาริวินยาเลส แล้วก็แฟบมาอันดับที่ สี่ แล้วก็ ใครคนหนึ่งโมบิดาลี่เนี่ยก็ยังติด top สิบ อยู่นะฮะ ถือว่ายอดเยี่ยมอยู่เหมือนกัน เค ที เอ็ม หลุดมาคันหนึ่งนะฮะ ก็คือพอสปาการโร นะส่วนโอลิเวล่าส่วนบินเดอร์ แล้วก็อีกคนหนึ่งคือมิก้าคาริโอหมายเลขแปดสิบสองอ่ะคาริโอนี่ก็คือมาลงแทน มาลงแทนอีเกลเรโคน่านะฮะเรโคน่ารู้สึกว่าจะ ยังเป็นบวกอยู่หรือเปล่า คือยังไม่ถูกอนุญาตนะครับให้ลงได้ น่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งนะเรื่องของโควิด สิบเก้า นั่นเอง เลยไปดึงมิก้าคาริโอเขาคนนี้หน้าที่ของเขาคือ test rider นะทุกคน เขาเป็น test rider ของทีม เค ที เอ็ม นะ คราวนี้ก็ได้ลงแทน ก็เป็นเป็นสนามเดียวที่เขาได้ลงในฤดูกาลนี้นะ แต่สนามปีที่แล้วลงเยอะอยู่ มี Honda หลุดมาไหมนะครับ Honda ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ใน รอบหนึ่งรอบสองยังยังยังไม่มาได้นะครับ คนที่โชว์ฟอร์มได้เรียกว่าอาจจะ น่ากังวลแทนอยู่ สาม คนนะฮะสามคนเวลาค่อนข้างที่จะกดต่างจาก สิบห้า คันแรกอ่ะผมผมเล่าให้ฟังก่อน สิบห้า คันแรกเนี่ยทุกคนกดเวลามา หนึ่งสามเก้า หมดนะฮะ ไล่จากซาโก้มา หนึ่งสามเก้า กลางๆเนี่ยนะฮะ มาจนถึง หนึ่งสามเก้า แก่ๆ อันดับที่ สิบห้านะคิดดูฮะทุกคน โอ้มันมันมันค่อนข้างที่จะเรียกว่า เวลามันสูสีมากอะนะฮะ แต่แต่สามคนที่กระโดดออกไป ค่อนข้างน่าเป็นห่วงก็คือติโตราบัตนะฮะ แล้วก็พ่อหมอฮะ The Doctor ของเรานี่รู้สึกว่า <laughs> ล้มมาแล้วก็เอารถคันใหม่ออกมาก็กดไม่ลง อีกคนหนึ่งคือมิก้าคาริโอฮะ พวกนี้ก็คือหนึ่ง หนึ่งสี่หนึ่งอ่อนๆนะ ทีนี้ถ้าเราลองเอาไปเทียบใส่กับเกมการแข่งขันที่มันเกิดขึ้นที่เราอาจจะเคยได้ได้ติดตามนะฮะในในฤดูกาลนี้ก็ไปแข่งอย่าง World Superbike World Superbike ก็จะกดอยู่ประมาณหนึ่ง หนึ่งสี่ศูนย์อ่อนๆนะฮะหนึ่งสี่ศูนย์อ่อนๆดังนั้นเรามาเทียบดูพวกที่กดหนึ่งสี่ศูนย์อ่อนๆเนี่ยที่ซ้อม เอฟ พี สอง ในวันนี้ก็คืออันดับที่ สิบเจ็ด สิบแปด ประมาณว่าอเล็กมาเกสของ Repsol Honda แล้วก็ อย่างรอสซี่เนี่ย เวลาของรอสซี่เวลาของตีโต้ราบัตเวลาของมิก้าคาริโอเนี่ย ยังยังไม่ยังไม่ดีเท่ากับ World Superbike เลยนะเห็นไหมฮะดังนั้นสามคนนี้เนี่ย น่าเป็นห่วงเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างคือตีโต้ราบัตกับคาริโอเนี่ยผมผมไม่ว่าไม่มองว่าเป็นเรื่องแปลกใจอะไรหรอกนะแต่พ่อหมอเนี่ยเกิดอะไรกันขึ้นนะครับวันนี้ เหมือนจะมีการเอ่อเรียกว่า setting ในส่วนของ swing arm อยู่เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวผมไปเล่ารายละเอียดในพรุ่งนี้กันก่อนดีกว่าแต่วันนี้เราได้เห็นนะครับว่าเวลามันค่อนข้างค่อนข้างที่จะ สูสีกัน ถ้าไปวัดเรื่องของ top speed นะฮะรู้สึกว่าสูบ V ของดูคาติแจ็คมิลเลอร์ได้กดมันเหนือมากนะ ในใน เขาเรียกว่าเป็น result ที่เป็น result report ออกมาเนี่ย อาจจะบอกว่าเป็นสามร้อยยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนะฮะแต่ถ้าไปดูตัวเลขที่มันเกิดขึ้นในหน้าจอตอนถ่ายทอดสดเนี่ย บางช่วงในแจ็คกดสามร้อยสามสิบเอ็ดเลยนะทุกคน ซึ่งมันเหนือกว่าสูบสูบเรียงเนี่ย ทั้งซูซูกิทั้งทั้ง Yamaha เนี่ยเหนือกว่าประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงโอ้โห <laughs> นะฮะซึ่งตรงนี้น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งว่าดูคาติเวลาแข่งจริงเนี่ยจะฉกฉกชิงความได้เปรียบตรงนี้ไปหรือเปล่านะครับ แต่ มันก็มีเรื่องของพละกำลังเครื่องยนต์ที่จะต้องนำมาใช้มากพอสมควร คือเราได้เห็นนะฮะว่าดันเนินขึ้นมานะแล้วก็เลี้ยวเข้าโค้ง อ่าตรงเนี้ยดันเนินเนี่ยหลายหลาย หลายโค้งเหมือนกันนะฮะหลายช่วงเหมือนกันที่แบบพอออกโค้งมาปุ๊บก็ขึ้นเนินทันทีอะไรอย่างเงี้ย พอขึ้นเนินมาปุ๊บเจอโค้งแบบนี้ก็มี แล้วก็เป็นในส่วนของการที่ต้องใช้ยางผมว่าน่าจะใช้ยางเปลืองนะ <laughs> เพราะว่ามันมันลงบางบางช่วงนี่ลงเนินมาปุ๊บแล้วก็ต้องเข้าโค้งในทันทีดังนั้นนักแข่งเนี่ยจะต้องแบบว่าโอ้โหเบรกกันสนั่นหวั่นไหวแน่นอน น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะฮะว่า ทีมที่อาจจะมีปัญหาในส่วนของเรื่องของเบรกเรื่องของยางของอะไรอยู่เนี่ย อาจจะกลายเป็นเสียเปรียบหรือเปล่าตรงนี้นะครับน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งดังนั้นเวลาพรุ่งนี้ใน เอฟ พี สาม ผมเข้าใจว่าก็คงจะต้อง ผมผมยังมองว่ายังไม่นิ่งนะทุกคนเวลา เวลาเนี่ยมันมันค่อนข้างที่จะอยู่ในวินาทีเดียวกันนะหนึ่งสามเก้ากลางๆกับหนึ่งสามเก้าแก่ๆเนี่ยผมถึงได้บอกไงว่า คนที่ big name บางคนเนี่ยอย่างอาริกลินเนี่ยหลุดไป ผมว่า อาจจะแก้มือหรืออะไรยังไง ยังมีโอกาสอยู่เหมือนกันนะ หรือแม้กระทั่งดูคาติ ที่ที่ที่หลุดไปอย่างบัญญาย่าอย่างเงี้ยคือเหมือนจะดีหรือ Honda เนี่ยยังยังยังหา setting ที่ลงตัวยังไม่ได้ใน race นี้นะฮะเข้าใจว่าพรุ่งนี้เนี่ยแน่นอนว่า เอฟ พี สาม คงดูเดือดนะครับ แต่มันจะมาดึกนิดนึงนะทุกคนพรุ่งนี้คงจะเหมือนเดิมนั่นแหละ ผมคงจะไม่แน่ใจว่าจะทำคลิปรายการแบบปกติได้ไม่รู้จะมาเจอแบบนี้อีกกังวลอยู่ แต่ในช่วงกลางวันเนี่ยผมจะมาเจอกับทุกคน ก่อนนะฮะมีประเด็น น่าสนน่าสนใจหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ อยากจะนำมาบอกมาเล่าอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าซ้อมเสร็จสี่ทุ่มห้าทุ่มมันมาไม่ทันมันก็จำเป็นนะที่ต้องเป็นแบบนี้อ่ะก็ขออภัยนะครับสำหรับใครที่อาจจะบอกว่าโหไม่อยากจะเจอหน้าอันขี้เลี้ยวขี้เหร่ของผม ก็ไม่อยากให้คิดอย่างนั้นนะทุกคนคือผมจะมาจอเล็กจอใหญ่ก็ตามเนี่ยมันก็มาจาก ปากมาจากคำพูดของผมคนเดียวนี่แหละนะ ข้อมูลต่างๆมันก็ไม่ได้ มากไม่ได้น้อยต่างกันอะไรหรอกนะ ทุกคนยังยังคงอยู่ใน ผมพยายามจะรักษามาตรฐานเดิมให้ได้มากที่สุดนั่นแหละดังนั้นใครที่เสพเสียงของผมเสพข้อมูลจริงๆเนี่ย ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรในจุดนี้นะครับ เข้าใจว่าคงน่าจะพอให้อภัยและเข้าใจกันได้เนาะโอเคนะครับพรุ่งนี้ก็ว่ากันต่อกับประเด็นที่น่าจะมีหลายสิ่งหลายอย่างจากหลายคนหลายทีมให้ตามเจอกันพรุ่งนี้สวัสดีครับ